สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับไมเคิลคาริกผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนยูได้ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างละเอียดก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญที่ทีมเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มโดยการแถลงข่าวครั้งนี้นะครับก็จะครอบคลุมทั้งความพร้อมของผู้เล่นสภาพจิตใจของทีมประเด็นตลาดซื้อขายนักเตะรวมถึงมุมมองต่อผลงานโดยรวมของสโมสรในช่วงที่ผ่านมา เริ่มต้นนะครับก็มีความพร้อมของผู้เล่นซึ่งคาริกนั้นยืนยันว่าโจชูเซ็กซีกองหน้าก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายจิตใจเนี่ยได้กลับมาลงฝึกซ้อมกับทีมได้แล้วในสัปดาห์นี้ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับยูไนเต็ดแม้จะเป็นการฝึกซ้อมช่วงแรกหลังจากที่พักไปนานแต่ก็ช่วยเพิ่มตัวเลือกในแนวรุกให้กับทีมได้ดีอย่างไรก็ตามสถานการณ์ของแพทริกดอกูนั้นกลับน่าเป็นห่วงมากกว่าเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในเกมล่าสุดนั้นมีความรุนแรงเกินกว่าที่คาดไว้ในตอนแรกและมีแนวโน้มว่าปีกดาวรุ่งรายนี้อาจต้องพักรักษาตัวหลายสัปดาห์ซึ่งถือเป็นข่าวร้ายสำหรับทีมหลังจากที่ดอกูกำลังทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องกับแมนยูไนเต็ด ในขณะเดียวกันทางมัตไทเดลิกปราการหลังตัวหลักเนี่ยก็ยังคงไม่สามารถกลับมาลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้เลยและก็ยังอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูร่างกายอย่างระมัดระวังโดยคาริกนั้นย้ำว่าสโมสรเนี่ย ไม่ต้องการเร่งรีบนักเตะกลับมาซ้อมเร็วเกินไปเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการบาดเจ็บระยะยาวและเมื่อพูดถึงฟอร์มการเล่นโดยรวมของแมนยูแล้วโดยเฉพาะปัญหาที่ทีมมักจะประสบในการคว้าชัยชนะติดต่อกันที่ oldtrafford โดยไมเคิลคาริกนั้นชี้ว่าความสม่ำเสมอเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมฟุตบอลไม่ใช่เพียงเรื่องแท็กติกหรือคุณภาพของนักเตะเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสภาพจิตใจความมุ่งมั่นและก็ความควบคุมอารมณ์ในแต่ละเกมได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมเนี่ยกำลังพยายามพัฒนามาอย่างต่อเนื่องแม้ว่าผลงานในสาม สอง สองเกมล่าสุดนั้นจะเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่เขาเองเนี่ยก็ยังย้ำว่ามันยังดีไม่พอและต้องรักษามาตรฐานนี้ไว้ในระยะยาวให้ได้ ไมเคิลคาริกนะครับยังกล่าวถึงการทำงานร่วมกับนักเตะโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสร้างความเชื่อมั่นและก็ความผูกพันทางอารมณ์ระหว่างผู้จัดการทีมกับผู้เล่นซึ่งเขามองว่าการเล่นด้วยความรู้สึกและก็แรงกระตุ้นมันเป็นพื้นฐานสำคัญกับนักเตะปัจจุบันนี้เลยก่อนที่จะลงลึกไปถึงรายละเอียดทางด้านแท็กติกพร้อมยกตัวอย่างว่าลิซาโด martinez เนี่ยเขาเป็นนักเตะที่แสดงเห็นถึงความทุ่มเทและความเป็นมืออาชีพทางการฝึกซ้อมและก็ในสนามสำหรับประเด็นตลาดซื้อขายนักเตะนั้นที่กำลังที่จะปิดตัวลงคาริกนั้นยอมรับว่าสถานการณ์เนี่ยมันยังไม่ชัดเจนมากๆและก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะแต่อย่างไรก็ตามเขาเองเนี่ยก็ยังระบุว่าทีมงานเนี่ยยังคงต้องใจเย็นและประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบโดยมองว่าการมีผู้เล่นที่สามารถทดแทนกันได้ในหลายตำแหน่งเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าการเสริมทัพเพียงเพื่อแก้ปัญหาระยะสั้น ในส่วนของข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของโจโซเซิร์กซีซึ่งก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรในลีกอิตาลีไมเคิลคาริกนั้นปฏิเสธแล้วก็ให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่า นักเตะเนี่ยกำลังมุ่งมั่นกับการฟื้นฟูร่างกายและก็การกลับมาช่วยทีมและยังไม่มีการพูดคุยใดๆเกี่ยวกับการย้ายทีมในช่วงเวลานี้โดยทางเซิร์กซีนั้นมีเจตจำนงอยากอยู่สโมสรแมนยูต่อไปเพื่อพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยเหมาะสมจริงๆที่จะอยู่ในรั้ว oldtrafford ทางนี้คาริกนั้นยังกล่าวชื่นชม bruno เฟรนันเดสกัปตันทีมแมนยูด้วยโดยเขายกย่องว่า bruno เนี่ยเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อทีมมากๆตั้งแต่ย้ายมาร่วมสโมสรไม่ว่าจะเป็นในแง่ของผลงานในสนามความสม่ำเสมอหรือบุคลิกความเป็นผู้นำพร้อมย้ำว่า bruno เนี่ยยังคงมีสมาธิกับเป้าหมายระยะสั้นของทีมและไม่มีปัญหาอะไรใดทั้งสิ้นเกี่ยวกับสัญญาของเขากับแมนยูตอนนี้ถึงแม้จะมีหลายสโมสรมาสนใจก็ตามเมื่อพูดถึงแท็กติกแล้วก็การเตรียมตัวสำหรับเกมที่จะพบกับฟูแล่มไมเคิลคาริกนั้นมองว่าการเล่นในบ้านเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆนะโดยเขายอมรับว่าฟูแล่มภายใต้การคุมทีมของมาโกซิวาเป็นทีมที่มีระเบียบวินัยและก็คุณภาพสูงมากซึ่งแมนยูเนี่ยจึงต้องเตรียมรับมือกับเกมที่อาจจะอึดอัดและก็อาจจะใช้ความอดทนสูงสุดท้ายไมเคิลคาริกยังกล่าวถึงเมสันเมาส์อีกว่าเมสันเมาส์นั้นเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมและมีบุคลิกเหมาะสมกับสโมสรแม้บทบาทในช่วงหลังเขาจะยังไม่เด่นชัดแต่เขาเนี่ยยังคงเชื่อว่าเมาส์จะมีบทบาทสำคัญกับทีมระยะยาวแล้วก็เป็นหนึ่งนักเตะที่สโมสรนั้นยังให้ความไว้วางใจอยู่นะครับอันนี้ก็อ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของไมเคิลคาริกนะครับที่เป็น official ของสโมสรแมนยูในการที่ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะพบกับฟูลแลมนะครับแมนยูจะเปิดบ้านพบกับฟูลแลมสำหรับในส่วนนี้ก็แจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบกันนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากไซมอนสโตนนะครับผู้สื่อข่าวจาก บี บี ซี Sport ที่ออกมารายงานว่าหากลองสอบถามผู้คนที่เคยร่วมงานหรือรู้จักสตีฟฮอลแลนด์เป็นการส่วนตัวคำอธิบายที่ได้ยินได้แบบไม่ต่างกันเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากอดีตผู้เล่นโค้ชหรือบุคลากรในวงการฟุตบอล ทุกคนล้วนพูดเสียงเดียวกันว่าชีวิตของสตีฟฮอลแลนด์เนี่ยเปรียบเสมือนฟุตบอลเลยนะครับก็คือฟุตบอลเป็นชีวิตของเขาเลยเป็นชีวิตกิจจลักษณะที่เขาชอบเลยนะครับด้วยหลายคนนะครับได้อธิบายว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องระดับสูงอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปจนถึงรายละเอียดเล็กที่สุดของผู้เล่นแต่ละคนสตีฟฮอลแลนด์นั้นมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นและก็วิเคราะห์เกมอย่างลึกซึ้งโดยความคิดเห็นของเขาเนี่ยมันเฉียบคมมากและก็เต็มไปด้วยรายละเอียดที่คนทั่วไปอาจจะมองข้ามซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นได้รับการยอมรับอย่างสูงตลอดเส้นทางการอาชีพทั้งในระดับสโมสรอย่างเชลซีและก็ในระดับทีมชาติอังกฤษ แต่อย่างไรก็ตามนะครับการประเมินผลงานของสตีฟฮอลแลนด์ในบทบาทใหม่กับแมนยูเนี่ยยังถือว่าจะเร็วเกินไปเนื่องจากเวลาผ่านไปเพียงแค่สองสัปดาห์นับตั้งแต่ทีมงานโค้ชใหม่ทั้งหมดได้พบและก็เริ่มทำงานรวมถึงนักเตะเป็นครั้งแรกแต่ถึงกระนั้นนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเนี่ยยังได้ยืนยันตรงกันว่าบรรยากาศภายในทีมนั้นกำลังดำเนินการไปในทิศทางที่ดีและทีมงานโค้ชสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างเป็นเอกภาพรวมถึงนักเตะด้วย หนึ่งในความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือโครงสร้างของโปรแกรมการฝึกซ้อมซึ่งถูกปรับให้มีระยะเวลาสั้นลงแต่เพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นโดยการฝึกซ้อมนั้นมีลักษณะที่เฉพาะเจาะจงมากกว่าเดิมโดยให้ความสำคัญกับการทำงานแบบรายบุคคลกับผู้เล่นแต่ละตำแหน่งแต่ละคนเพื่อแก้ไขจุดอ่อนและก็ดึงศักยภาพสูงสุดออกมาให้ได้นอกจากนี้บรรยากาศโดยรวมของการฝึกซ้อมนั้นยังต่างจากเดิมไปมากๆทั้งในแง่ของจังหวะความจริงจังและการสื่อสารระหว่างโค้ชกับนักเตะและไม่เพียงแค่ในสนามซ้อมเท่านั้นนะครับแม้แต่รายละเอียดในวันแข่งขันเนี่ยก็ถูกปรับเปลี่ยนเช่นกันโดยเฉพาะเกมเหย้าที่ oldtrafford ซึ่งทีมงานโค้ชนั้นได้ปรับตารางเวลาให้ผู้เล่นเดินทางมาถึงสนามใกล้เวลาเริ่มการแข่งขันมากขึ้นเล็กน้อยเพื่อลดช่วงเวลาการรอคอยและก็ช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยรักษาสภาพจิตใจได้ทำสมาธิให้คมที่สุดก่อนที่จะลงสนามระหว่างการเดินทางมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสตีฟฮอลแลนด์เนี่ยได้ร่วมกับไมเคิลคาริกแล้วก็ทีมงานโค้ชคนอื่นๆวิเคราะห์วิดีโอการแข่งขันที่แมนยูเอาชนะอาร์เซนอลโดยการประชุมดังกล่าวเนี่ยมีเป้าหมายเพื่อถอดบทเรียนจากเกมนั้นและนำไปวางแผนต่อยอดสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกในนัดต่อไปที่จะพบกับฟูแล่ม แม้ในวันจันทร์นะครับซึ่งจะเป็นวันพักของนักเตะแต่สตีฟฮอลแลนด์กับทีมงานโค้ชจะยังคงเดินทางไปที่แคนนิงตันเพื่อทำงานด้านการวางแผนแล้วก็เตรียมการฝึกซ้อมอย่างละเอียดโดยความตั้งใจของพวกเขาเนี่ยชัดเจนมากก็คือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งและก็ผลักดันให้ทีมเนี่ยก้าวไปสู่ชัยชนะในพรีเมียร์ลีกนัดที่สามติดต่อกันทั้งหมดนี้นะครับอาจจะไม่เพียงพอที่จะตัดสินความสำเร็จระยะยาวของสตีฟฮอลแลนด์แต่สัญญาณในช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็บ่งชี้ว่าสโมสรแมนยูกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบซึ่งหลายคนเนี่ยก็หวังว่าจากนี้ไปสโมสรแมนยูจะจะกลับมาเข้าร่องเข้ารอยที่มันควรจะเป็นเหมือนแต่ก่อนได้แล้วครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเบนจาคอบนักข่าวสายแมนยูไนเต็ดที่ได้ให้มุมมองเชิงลึกผ่านพอดแคสต์ The United Stand นะครับซึ่งเขาเปิดเผยถึงความเปลี่ยนแปลงภายในสโมสรนับตั้งแต่ไมเคิลคาริกเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมชั่วคราวทั้งในด้านการฝึกซ้อมบรรยากาศของทีมแนวคิดเชิงแทคติกตลอดจนทิศทางในตลาดซื้อขายนักเตะและก็การสรรหากุนซือถาวรโดยทางบ้านเบนจาคอบนะครับได้อธิบายว่ารูปแบบการฝึกซ้อมภายใต้การคุมทีมของคาริกมีความแตกต่างจากยุคของรูเบนอโมริมอย่างชัดเจนแม้จะไม่เน้นความหนักหน่วงทางร่างกายเท่าเดิมแต่กลับเข้มข้นทางการใช้เชิงอารมณ์และก็จิตวิทยาโดยคาริกนั้นให้ความสำคัญกับการปลูกฝังแนวคิดเรื่องความหมายของการเล่นให้กับแมนยูและก็การเป็นผู้ชนะอย่างสม่ำเสมอซึ่งนักเตะเนี่ยไม่ได้ถูกทดสอบแค่พละกำลังหรือแท็กติกแต่ถูกท้าทายให้ยกระดับความแข็งแกร่งด้านจิตใจ และความรับผิดชอบในสนาม โดยภายในทีมเนี่ยมีการทำงานอย่างละเอียดทั้งในระดับรายบุคคลและก็ระดับของกลุ่มเพื่อปรับทัศนคติของผู้เล่นให้มีความมั่นคงมากขึ้นในช่วงเวลาคับขันของเกมรวมถึงสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันให้ดีขึ้นโดยเบนจาคอบระบุว่าผู้เล่นรับรู้สถานะของตนเองภายใต้การคุมทีมของคาริกอย่างชัดเจนโดยบรรยากาศในทีมเนี่ยเปลี่ยนไปมากๆแต่ก็ไม่ได้มีความหมายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคของอโมริมเนี่ยจะไม่มีความล้มเหลวทั้งหมดเลยนะเพียงแต่ว่าการเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ยมันทำให้ผลลัพธ์ที่สโมสรต้องการอย่างน้อยเป็นระยะสั้นเนี่ยมันดีขึ้นและก็หากรักษามาตรฐานนี้ไว้แมนยูเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์ในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้า ในส่วนของการสรรหาผู้จัดการทีมถาวรแมนยูเนี่ยได้ติดต่อสื่อสารกับไมเคิลคาริกอย่างตรงไปตรงมาว่ากระบวนการค้นหากุนซือคนใหม่เนี่ยจะดำเนินไปควบคู่กับช่วงเวลาที่เขารับตำแหน่งชั่วคราวซึ่งเป้าหมายก็คือการสร้างความต่อเนื่องให้กับโครงสร้างทีมในอนาคต กระบวนการคัดเลือกจะรอบคอบและก็ครอบคลุมมากๆเนื่องจากสโมสรเนี่ยไม่ได้อยู่ภายใต้แรงกดดันและก็มีเวลามากขึ้นนะครับในการที่จะหาโค้ชคนใหม่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับหากคาริกสามารถทำผลงานได้ดีอย่างสม่ำเสมอจนจบฤดูกาลเขาเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสมีส่วนร่วมในการพูดคุยหรือพิจารณาในขั้นตอนดังกล่าวก็ได้ย้ำนะครับว่าอาจจะมีโอกาสนะครับเป็นกุนซือถาวร สำหรับตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยเบนจาคอบเปิดเผยว่าสโมสรแมนยูเนี่ยได้จัดการประชุมในเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อประเมินโอกาสในการคว้าตัวผู้เล่นในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดเดือนมกราคมแม้การเสริมทัพจะไม่ใช่เรื่องจำเป็นเร่งด่วนแต่ก็ไม่ได้ถูกตัดทิ้งโดยสิ้นเชิงสโมสรแมนยูตระหนักดีว่าช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่คุ้มค่าโผล่ขึ้นมาแบบไม่คาดคิดอย่างไรก็ตามหากมีการเซ็นสัญญาใดๆเกิดขึ้นนั่นก็จะสะท้อนให้เห็นถึงการตัดสินใจของสโมสรที่เลือกไม่ซื้อผู้เล่นด้วยความตื่นตระหนกหรืออ่าสะเพร่าเหมือนแต่ก่อนนะครับในด้านการซื้ออ่าขออภัยครับในรายชื่อนักเตะเนี่ยเบนจาคอบเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยได้ให้ความสนใจอิลิมานเอเอ็นดีเยนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ในเวลานี้เนี่ยเอเวอร์ตันไม่มีความตั้งใจจะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมส่วนแผนการเสริมกลางเสริมกองกลางเนี่ยสโมสรนั้นก็ได้วางกรอบชัดเจนว่าต้องการมิดฟิลด์สองลักษณะนั่นก็คือมิดฟิลด์ตัวรับหมายเลขหกที่มีระเบียบวินัยยืนตำแหน่งดีและไว้วางใจกับเกมรับได้ควบคู่กับมิดฟิลด์หมายเลขแปดที่มีพลังมีความเคลื่อนที่ที่ดีและก็เชื่อมเกมได้แม้ไม่จำเป็นต้องทำประตูมากก็ตามทั้งสองตำแหน่งนี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นแกนหลักสำคัญของทีมในอนาคตเลย โดยการแย่งตัว อดัมวอร์ตันนะครับก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะสโมสรแมนยูเนี่ยก็ยังจับตาดูสถานการณ์ของอดัมวอร์ตันอยู่ในขณะที่คาร์ลอสบาเลบาเนี่ยแมนยูก็เชื่อว่าฟอร์มในฤดูกาลนี้ไม่ได้สะท้อนถึงศักยภาพที่แท้จริงของคาร์ลอสบาเลบานะและก็มั่นใจว่าหากมีการเจรจาเกิดขึ้นพวกเขาเองเนี่ยก็จะสามารถต่อรองราคาได้ดีกว่าเดิมเพราะว่าฟอร์มของบาเลบามัน drop ลงอะไรประมาณนี้ณตำแหน่งปีกซ้ายแมนยูนั้นก็ยังหาทางเลือกใหม่แม้จะเริ่มใช้งานแพทริกดอกูในตำแหน่งนี้มากขึ้นโดยเฉพาะยานดิโอมงเต้นะครับก็ได้รับความสนใจหลายสโมสรรวมถึงท็อตแนมสเปอร์ที่มีความเป็นไปได้สูงจะได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทีมในปีหน้าแต่แมนยูไม่น่าจะได้เพราะว่ากำลังหาอยู่ตอนนี้สำหรับอนาคตของแม็กไวนะครับเบนจาคอบเขาบอกว่านักเตะเนี่ยกำลังรอข้อเสนออย่างเป็นทางการหลังจากพูดคุยเมื่อปีที่แล้วโดยแมนยูเนี่ยจงใจชะลอการตัดสินใจเพื่อประเมินภาพรวมในตำแหน่งกองหลังแม็กไวเนี่ยพร้อมต่อสัญญามีความยืดหยุ่นในเงื่อนไขและต้องการความชัดเจนโดยเร็วซึ่งโอกาสในการต่อสัญญาเนี่ยก็ยังคงเปิดอยู่ในส่วนของแนวรับสโมสรแมนยูนั้นกำลังจับตาดูอ่า พาเมกาโน่นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีการพูดคุยเบื้องต้นกับทางฝั่งมาร์กอสเซเนซี่ในฐานะตัวเลือกประสบการณ์สูงที่อาจจะย้ายแบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์นอกจากนี้นะครับทางด้านจาโคโบลามอนกองหลังวัยสิบเอ็ดปีก็อยู่ในเรดาร์ของแมนยูเช่นกันแต่สโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยก็พิจารณาใช้ออปชั่นในการซื้อตัวกลับในมูลค่าเจ็ดล้านยูโรแล้วโดยแมนยูเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะหากองหลังมาได้นะครับท้ายที่สุดแล้วนะครับเบนจาคอบเนี่ยก็ยังให้ความเห็นเกี่ยวกับโค้ชระดับท็อปอย่างโทมัสทูเคิลโรเบโตเดแซบี้ว่าเป็นหัวหน้าโค้ชมากกว่าผู้จัดการทีมซึ่งสอดคล้องกับโครงสร้างใหม่ของแมนยูโดยเขามองว่าสโมสรเนี่ยอาจต้องการบุคคลที่มีบุคลิกแข็งแกร่งดุดันและก็พร้อมเผชิญหน้าแต่บททดสอบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโมเดลเหล่านี้เกิดขึ้นสถานการณ์ไม่เป็นไปตามแผนนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีการพลิกแพลงนู่นนี่นั่นเหมือนที่เคยเกิดขึ้นนั่นแหละฮะและนั่นก็คือจุดที่ขัดแย้งภายในสโมสรกับกุนซือนะครับที่มันขัดแย้งมาตลอดระหว่างกุนโค้ชกับบอร์ดบริหารนะมันไม่ค่อยถูกกันตรงนี้ก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับทางบอร์ดบริหารเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยการสรรหาโค้ชคนใหม่ของแมนยูนั้นค่อนข้างจะละเอียดมากๆนะครับถ้าจะเปรียบเทียบก็จะเป็นเหมือนเหมือนการเซ็นสัญญาหนังสือเล่มหนึ่งมากลางข้อนี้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 รับได้ไหมรับได้ไหมรับไม่ได้ก็ไม่เอาอะไรประมาณนี้ครับมันเยอะมากนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าถ้าคาริกทำผลงานได้ดีบอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยก็อาจจะลองเปิดใจรับคาริกเป็นโค้ชถาวรก็ได้นะครับอันนี้ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะของคาริกเนี่ย <laughs> ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเอลเนชั่นแนลนะครับสื่อของโปรตุเกสแต่สื่อนี้ทุกคนต้องฟังหูไว้หูนะครับคือตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่าสโมสรแมนยูนั้นสนใจจะทุ่มเงินก้อนโตในการคว้าตัวราฟินญาแนวรุกตัวเก่งของบาร์เซโลนาเข้ามาร่วมทีมให้ได้โดยว่ากันว่าสโมสรแมนยูเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอสูงถึงแปดสิบสองล้านปอนด์พร้อมค่าเหนื่อยระดับซุปเปอร์สตาร์ราวๆ สามแสน หกหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เพื่อโน้มน้าวใจนักเตะชาวบราซิเลียรายนี้ ย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ หลังจากที่นักเตะปฏิเสธข้อเสนอมหาศาลจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียนะครับ แล้วก็ยังอยู่กับทางบาร์เซโลนาต่อไปเนี่ย เนื่องจากว่านักเตะนั้นมีความพอใจและก็อยากจะเล่นให้กับบาร์ซ่านะครับ แล้วก็เป็นไปได้ยากมากๆนะครับที่จะย้ายมาแมนยูนะครับ เพราะเรื่องเงินเหมือนราฟินญาเขาได้มองเรื่องเงินนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสื่อเบื้องต้นนี้เขาบอกว่าราฟินญาเนี่ยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของแมนยูในการยกระดับเกมรุก โดยเฉพาะในตำแหน่งปีกขวาและก็ตัวรุกริมเส้น ซึ่งสโมสรเนี่ยต้องการผู้เล่นที่มีความเร็วความดุดัน แล้วก็ประสบการณ์ในพื้นที่ระดับท็อปนะครับ โดยราฟินญานี่มีผลงานโดดเด่นกับบาร์ซ่าทั้งในลีกาสเปนแล้วก็เวทียุโรปทำให้เขาเนี่ยยังคงได้รับความสนใจจากหลายทีมใหญ่ อย่างไรก็ตามนะครับดีลนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากลิเวอร์พูลก็ถูกมองว่าเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่จับตามองราฟินญาอยู่เหมือนกัน หากบาร์ซ่าตัดสินใจเปิดโต๊ะเจรจาอย่างจริงจัง การแย่งชิงตัวของราฟินญาเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นระหว่างสองยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีก ทางฝั่งบาร์ซ่าเองนะครับแม้จะไม่ต้องการเสียดายผู้เล่นสำคัญสำคัญออกไป แต่สถานะทางการเงินของบาร์ซ่าก็ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญ หากได้รับข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธ ก็อาจจะทำให้บาร์ซ่าเนี่ยต้องพิจารณาปล่อยตัวราฟินญาออกจากทีมก็ได้ สำหรับสโมสรแมนยูนะครับการไล่ล่าตัวราฟินญาเนี่ยก็สะท้อนเห็นถึงความตั้งใจในการสร้างทีมเพื่อลุ้นความสำเร็จในระยะยาว แต่ด้วยความรู้สึกของผมนะครับ ผมบอกได้เลยว่าแมนยูไม่น่าจะเอานะครับ เพราะว่าค่าเหนื่อย สามแสนหกหมื่น ปอนด์เนี่ย ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ตอนนี้บอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยก็กำลังจัดการเพดานค่าเหนื่อยนักเตะอยู่นะครับ ไม่ได้อยากให้มันเวอร์เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ไม่ไม่ดึงซุปตาแล้วน่าจะเอาเด็กมาสำหรับข่าวนี้นะผมว่าจะเป็นข่าวเท็จก็ได้นะครับ ฟังหูไว้หูเด้อ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับ เป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับ ซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้พวกอ่าสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับ รับประกันได้เลยว่าดีมาก และอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ถึงพันเลย ราคาอยู่ที่ประมาณหลัก สามร้อยถึงห้าร้อย เองนะครับทุกคน ถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ